สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครูพี่โล่ฟิสิกส์มีไฟนะครับเรากลับมาพบกับ EP ที่ 15 นะครับของ 15 นาทีติวโจทย์ A-LEVEL Physics 68 เป็นไงบ้างครับ EP ที่ 1 ถึง 14 นะครับถ้าชอบนี่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์คอมเมนต์มานะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้สอนนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนทักมาได้เลยอย่างล่าสุดมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งทักมาบอกว่าลงไฟล์กับไอตัวในคลิปอะไฟล์กับตัวในคลิปอะมันไม่เหมือนกันครับมันคนละอันกันโอ้ดีมากเลยนี่ขอชมเลยนะ หนุ่มน้อยคนนี้น่ารักมากเลยนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับอันนี้ก็ ทำโจทย์คนเดียวอัดคลิปคนเดียวสอนคนเดียวเนี่ยบางทีมันหลงหูหลงตาได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วยๆกันครับช่วยๆกันเนาะเราเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเด็ก68ทุกคนที่ดูคลิปนี้จะต้องสอบติดนะครับฝากกดไลค์ด้วยตึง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 นะครับอ้าวเรามาทำโจทย์กันเรามาทำโจทย์กัน โจทย์วันนั้นเราถึงข้ออะไรกำลังเริ่มข้อ43ใช่ไหมเขาบอกว่าลวดทองแดงครับจะต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ ทองแดงเนี่ยขอใช้สัญลักษณ์เป็นทอทหาร นะครับ จะต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ ก็คือ d dog ของทองแดงอะเท่าไหร่ นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางคือ diameter ไงเพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางเราก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็น d dog นะครับลวดทองแดงจะต้องมีความต้านมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ ก็คือหา d dog ของทองแดงนะครับจึงจะมีความต้านทานครับความต้านทานคือตัว R เนาะ เท่ากับความต้านทานของอลูมิเนียมที่ยาวเท่ากันอลูมิเนียมที่เราใช้เป็นออ่าง เป็นออ่างและในโจทย์เขาบอกไงบอกว่าเฮ้ยความต้านทานทองแดงนะก็คือ R ทองแดงนะ กับ R ของอลูมิเนียมนะ ต้องเท่ากันนะ แล้วเขาบอกด้วยว่าลวดอลูมิเนียมที่ยาวเท่ากันอ๋อความยาวเท่ากัน ความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น L ทองแดงกับ L อลูมิเนียมก็ต้องเป็นไง เท่ากันโอเคไหมครับ แล้วอลูมิเนียมเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ A อ๋อเส้นผ่านศูนย์กลางอลูมิเนียมก็คือ D อลูมิเนียมครับ เท่ากับ A เมื่อสภาพต้านทานไฟฟ้าสภาพต้านทานไฟฟ้าคือตัวอะไร สภาพต้านทานไฟฟ้าตัวโลใช่ไหมโลของอลูมิเนียมโล อลูมิเนียมคือออ่างเป็น 1.6 เท่าของสภาพต้านทานก็คือโลของใครครับของทองแดงนี่คือโจทย์เขาให้มาอย่างนี้นะครับคราวนี้ สูตรที่เราจะใช้เนี่ย เฮ้ยเราเห็นตัวแปรปุ๊บเรารู้เลยว่าสูตรอะไรครับ R เท่ากับโล L ส่วน A ใช่ไหมแล้วถ้าเราเอาสูตรตัวนี้มาหารกันเอา R เท่ากับโล L ส่วน A หารด้วย R เท่ากับโล L ส่วน A เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสูตรลัด นะครับเอาตัวมันเองนี่นะหารตัวมันเองนะก็คือเป็น R 2ส่วน R 1นะมันจะออกมาเป็นสูตรลัดก็คือตัวนี้ นะครับ ออกมาเป็นตัวนี้ซึ่งทุกคนควรจำเป็นสูตรลัดได้ละ เห็นไหมครับไม่ต้องมานั่งกลับไปกลับมาในห้อง เห็นไหมคือเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยตัว A เนี่ยมันจะไม่เหมือนเพื่อน คือเพื่อนเขาจะเป็น2 1 2 1 2 1อ่ะ A มันจะเป็น1 2นี่ก็คือสูตรลัดคือกรณีถ้ามันมีการเปรียบเทียบเนี่ยให้ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคคราวนี้เราจะแทนละ เราก็แทนเป็น R ทองแดงส่วน R อลูมิเนียม บางคนถามว่าเอาอลูมิเนียมตั้งก่อนได้ไหมได้ เอาใครเอาทองแดงส่วนอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมส่วนทองแดงก็ได้ครับมันก็กลับไปกลับมาได้ใช่ไหมอ่ะ R ทองแดงส่วน R อลูมิเนียมเท่ากับโลทองแดงส่วนโลอลูมิเนียม คูณ L ทองแดงส่วน L อลูมิเนียม คูณพื้นที่หน้าตัดนี่ต้องสลับ ใช่ไหมสลับเป็น A อลูมิเนียมส่วน A ทองแดงเรียบร้อยเห็นไหม ความต้านทานเท่ากัน ตัดกันเหลือ1ความยาวเท่ากันโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตัดตรงนี้ความยาวเท่ากัน ตัดกันเหลือ1ใช่ไหม โอเคแล้วโลอะครับโลอะ เขาบอกว่าอะไร โลทองแดงนี่ไม่รู้ ติดไว้แต่โลอลูมิเนียมนี่รู้แทนเข้าไปเลย 1.6 โลทองแดงใส่เข้าไปเลยนะทันไหมเนี่ยใส่เข้าไปเลย โอเคคราวนี้พื้นที่ มันเป็นเส้นลวดอะครับ เส้นลวดอะ นี่อันนี้เส้นลวดใช่ไหมเส้นลวดเนี่ยพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปอะไร รูปวงกลม ใช่ไหมพื้นที่หน้าตัดเส้นลวดเนี่ยเป็นรูปวงกลมเพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดวงกลมอ่ะ พื้นที่วงกลมอ่ะถ้าใช้รัศมีก็จะเป็นพาย r กำลังสองใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น a เท่ากับพาย d กำลัง2ส่วน4บางคนอาจจะแบบเอ๊ะ แบบไม่เคยเจออะไอตัวพาย d กำลัง2ส่วน4เนี่ยขอให้รู้ไว้ว่ามันมี2สูตรในการหาพื้นที่วงกลมคือใช้รัศมีก็ได้ ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้แต่ว่าข้อนี้มันเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมมันพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมแล้วก็ใส่เลยพายส่วน4 d อลูมิเนียมกำลัง2หารด้วยเลยครับพายส่วน4 d ทองแดงกำลัง2เห็นไหม โอเคนะครับไอตัวที่เหมือนกันก็ตัดทิ้งซะปั๊บ ตัวนี้ตัดทิ้งปั๊บใช่ไหมเพราะตัวนี้เหลือ1เท่ากับ1ส่วน 1.6 อันนี้คูณ1คูณ1ก็ไม่ต้องเขียนละใช่ไหมก็จะเหลือเป็น d อลูมิเนียมกำลัง2ส่วน อ๋อทุกคนเกือบลืม d อลูมิเนียมเนี่ยเขาให้มาเป็น A ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วไหม นะครับ d อลูมิเนียมเนี่ยเท่ากับ a มันก็จะเป็น a กำลังสองส่วนด้วย d ทองแดงกำลังสอง โอเคไหมโอเคไหมนะครับแล้วเราก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไป คูณ1เพราะเราอยากได้อะไรเราอยากได้ d ทองแดงใช่ไหม นะครับ d ทองแดงกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองส่วน 1.6 ใช่ไหม a กำลังสองส่วน 1.6 เพราะเราถอดรูท เราก็ได้อะไรครับ d ทองแดงเท่ากับ a กำลังสองถอดรูทได้ a 1.6 ถอดรูท ก็ได้รูท 1.6 รูท 1.6 เท่าไหร่ บางคนนะนี่ทุกคน ช้อยมาลวงเลยบางคนไปเข้าใจผิดว่ารูท 1.6 เนี่ย มันได้ 0.4 บางคนอ๋อรูท 1.6 ได้ 0.4 เอากาเลย ผิด <laughs> ผิดทุกคนระวังตรงนี้นิดนึงนะเนี่ยเขามีช้อยลวงมาให้เราพร้อมเลยนะ แล้วบางคนก็จะไปตอบข้อ1ใจเย็นใจเย็นข้อ1นี่มันยังไม่ได้ถอดรูทเลยไอ้ 1.6 อ่ะแล้วรูท 1.6 เท่าไหร่อ่ะ รูท 1.6 เท่าไหร่ไม่ใช่ 0.4 เหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะทุกคนจำได้ไหม 1.2 คูณ 1.2 อ่ะ มันได้ 1.44 ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นในทางกลับกันน่ะรูท 1.44 อ่ะ มันก็ต้องเท่ากับ 1.2 อ่ะถูกไหมมันเท่ากับ 1.2 นะครับแล้วก็อะไรนะเดี๋ยวก่อน อันนี้แป๊บหนึ่งที่แคบที่แคบ เลื่อนมาอยู่นิดนึง แล้วก็ทุกคนดู 1.3 คูณ 1.3 ใช่ไหมมันได้ 1.69 เพราะฉะนั้นรูท 1.69 อ่ะ มันก็ต้องคือ 1.3 เห็นไหมแต่ของเรามันเป็นรูท 1.6 ไง ของเราเนี่ยเห็นไหม ของเรามันเป็นรูท 1.6 ไง แล้วรูท 1.6 เนี่ยคำตอบมันต้องอยู่ระหว่างอะไร รูท 1.6 คำตอบมันต้องอยู่ระหว่างรูท 1.44 กับรูท 1.69 เนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรูท 1.6 เนี่ยรูท 1.6 มันต้องเป็น 1.2 กว่าๆซึ่งมี choice เดียวอะ 1.2 กว่าๆก็คือ 1.26 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรเอ่ย a ส่วนด้วยโอ a เสียงหายนะครับ 1.26 นะครับ ใครซื้อน้ำให้หน่อยสิ <laughs> ซื้อยังไงเนี่ยบางคนว่าซื้อยังไง ซื้อส่งมาในอะไรนะส่งมาใน YouTube เลยเหรอ มันน่าจะได้เนาะ ส่งน้ำแบบในอนาคตอีก50 ปีอะไรเงี้ย ลูกของอีลอน มัสก์โตขึ้นมาเนี่ยสามารถส่ง <laughs> น้ำผ่าน สัญญาณ Wi-Fi ได้อะไรเงี้ยโอ้โหนี่ก็จะรางวัลโนเบลเลย เก่งเกินนะครับสามารถเคลื่อนย้ายสสารมาได้เนี่ยว่าถ้าทำได้ดีเนาะแบบนั่งเรียนอยู่เฮ้ยครูพี่โลแบบคอแห้งสงสารจังเลยส่งชาอูหลง1ขวดผ่านไป Wi-Fi มาจากสมมติจากอะไรเดียจากกรุงเทพมหานครตึ้งมาที่เชียงใหม่ใช้เวลา2วินาทีอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเท่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยครับตอบข้อ3ระวังระวัง ระวังถอดรูทผิด รูท 1.6 รูท 1.6 ไม่ได้เท่ากับ 0.4 จำไว้ให้ดีอันนี้เคยมีคนออกข้อสอบลวงตรงนี้มาแล้วด้วย นะครับอ้าวเรียบร้อยข้อ43เอาคนนี้ไปดูข้อ44เลนนูนบางวางอยู่ตรงกลางระหว่าง วัตถุและฉากรับภาพอย่าเพิ่งวาดรูปนะ เลนนูนบางแล้วก็เลนนูนบางเนี่ย ใช่ไหม วางอยู่ตรงกลางใช่ไหมวางอยู่ตรงกลางระหว่างวัตถุ อันนี้คือวัตถุ แล้วก็ฉากรับภาพ อันนี้ฉากรับภาพ นะครับเขาบอกว่า ตำแหน่งแรกที่เลนวางอยู่ตำแหน่งแรกที่เลนวางอยู่นะ จะทำให้เกิดภาพสูง2มิล ภาพสูง ตัวแปรคือ h prime นะครับ h prime บางครูบางคนก็ใช้ y prime ภาพสูงครูบางคนใช้ i คือได้หมดเนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าความสูงภาพสัญลักษณ์นะที่นิยมใช้เนี่ย ตัวนี้คือความสูงภาพ เหมือนที่มันไม่มีนะ กระเบียดกระเสียดแล้วกัน เนี่ยความสูงภาพ h prime ก็ได้ y prime ก็ได้ i ก็ได้แล้วแต่ครู นะครับเขาบอกว่าตำแหน่งแรกเนี่ยที่วางเลนน่ะคือตอนนี้เลนน่ะอยู่ระหว่างวัตถุกับฉากใช่ไหม แล้วตำแหน่งแรกที่วางเลนน่ะจะทำให้เกิดภาพ2มิล นะครับแล้วภาพจะเกิดคมชัดพอดีบนฉาก ภาพจะเกิดคมชัดพอดีบนฉาก เขาบอกว่า ถ้าเลื่อนเลน ออกจากตำแหน่งเดิม เลื่อนเลนออกจากตำแหน่งเดิมก็คือเราเลื่อนเลนเนี่ยออกจากตำแหน่งเดิมเนี่ย ไปที่อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ จะเกิดภาพสูง4มิล 4.5 มิลนี่ก็คือ h prime อีกตัวหนึ่ง อันนี้ให้เป็น h prime 2แล้วกันเมื่อกี้เป็น h prime 1นะครับ h prime 1เนี่ยเป็น2มิล แล้วก็ h prime 2ก็เป็น 4.5 มิล เกิดภาพ 4.5 มิลนะคมชัดพอดีบนฉากเช่นกันอย่าเพิ่งวาดรูปนะ ความสูงของวัตถุมีค่ากี่มิล ไม่ใช่ความสูงภาพนะไอ้2มิลกับ 4.5 มิลนี่คือสูงภาพแต่โจทย์อยากได้อะไรครับความสูงวัตถุก็คือ h มีค่าเท่าไหร่ครูบางคนก็ไม่ใช่ใช้ตัว h ใช้เป็นตัว y หรือบางคนใช้เป็นตัว o ก็ได้นะครับเป็นความสูงของวัตถุมีค่ากี่มิลเช่นเดียวกัน นะครับโอเค คราวนี้ เรามีรูปมาให้เราเตรียมรูปมาแล้ว ถ้าไม่มีรูปมันจะเสียเวลามากนะครับ สไลด์ขึ้นมา <laughs> โอ๊ยเดี๋ยวก่อนจะมีที่ไหมเนี่ย ทุกคนดู ก่อนปึ๊บก่อน เนี่ยทุกคนดูนะ เห็นไหม เนี่ยมีเลนใช่ไหมมีเลนอ่ะใช่ไหมวางอยู่ระหว่างอะไรครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือวัตถุ แล้วตัวนี้คืออะไรอันนี้คือฉากรับภาพ ใช่ไหมครับ ตำแหน่งแรกที่เลนวางคือตรงนี้ไง ตอนอแรกเนี่ยตำแหน่งแรกที่เลนวางเนี่ย เห็นไหม จะทำให้เกิดภาพสูง2มิลนี่ไงอันนี้วัตถุใช่ไหม อันนี้ภาพใช่ไหมเนี่ยภาพเนี่ย h prime เนี่ย สูงเท่าไหร่ h prime 1สูงเท่าไหร่ครับ2มิล โอเคไหม คราวนี้รับภาพที่เกิดขึ้นคมชัดพอดีบนฉาก แล้วในโจทย์เขาบอกว่าไงครับ เลื่อนเลนออกไป เห็นทุกคนดูดิตอนแรกเลนอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนเลนออกไปไปมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เลื่อนมาอยู่ตรงนี้เลื่อนเลนออกไป ไปวางที่อีกตำแหน่งหนึ่งเห็นไหม ถูกต้องป่ะอันนี้คือเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ คือเลื่อนมาตรงเนี้ยแหละเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย คือเลื่อนมาอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ ก็จะเกิดภาพเนี่ยทุกคนดูดิก็เกิดภาพ สูง 4.5 มิล สูง 4.5 มิลเนี่ย H prime 2เนี่ยสูง 4.5 มิล คมชัดพอดีบนฉากเช่นกัน คมชัดพอดีบนฉากเช่นกัน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่โจทย์เขาให้มานั่นก็คือรูปนี้ แล้วทุกคนครับ ทุกคนสังเกตนะทุกคนสังเกตนะ รูปแรกนะ วัตถุถึงเลนเนี่ยวัตถุถึงเลนเนี่ยเขาเรียก S S นี่คืออะไรนะ S คือระยะวัตถุ ใช่ไหม แล้ว อะไรเนี่ย เลนถึงฉาก เลนถึงฉากเขาเรียก S prime S prime นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ระยะภาพ เห็นไหม โอเคป่ะ แล้วถ้าเราขยับเลนนะ ถ้าเราขยับเลนนะแล้วเราอยากให้ภาพอ่ะ มันเกิดคมชัดที่ตำแหน่งเดิมบนฉากอ่ะ คือหมายความว่าเวลาเราขยับเลนอ่ะ แน่นอนความคมชัดมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม นะครับความคมชัดของภาพบนฉากอ่ะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราอยากขยับเลนนะครับอยากขยับเลนแล้วให้ภาพที่เกิดขึ้นตอนหลังเนี่ยคมชัดบนฉากอะครับเหมือนภาพตอนแรกอะ มันต้องขยับเลนนะครับแล้วให้ ตรงเนี้ย ให้ตรงระยะวัตถุเนี่ย ระยะวัตถุใหม่เนี่ย อันนี้วัตถุใช่ไหมอันนี้เลนใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือระยะวัตถุใหม่อ่ะ เท่ากับระยะภาพเดิม นะครับหมายความว่าถ้าตรงนี้เป็น x ถ้าระยะภาพเดิมเป็น x ระยะวัตถุใหม่อ่ะจะต้องเท่ากับระยะภาพเดิม ก็คือ x เท่ากับ s พามเดิมงงไหมงงไหม คือถ้าเราขยับเลนเนาะขยับเลนออกมาแล้วเราอยากให้มันชัดเท่าเดิมอ่ะ เราต้อง ให้ระยะวัตถุใหม่คือตรงเนี้ยระยะวัตถุใหม่กับตรงเนี้ย เท่ากับระยะภาพเดิม แล้ว ระยะภาพใหม่ S พามใหม่เนี่ยเอาอันนี้อะไรเลื่อนมาตามเนี่ย นะครับ S พามใหม่ก็คือระยะภาพใหม่ตรงเนี้ย ใช่ไหม จะเท่ากับ ระยะวัตถุตัวเนี้ยเดิม งงไหมงงไหม คือมันจะสลับกันไงหมายความว่าถ้าสมมติเราลองแทนเป็นตัวเลขนะสมมติตรงนี้10เซนอันนี้ตัวเลขสมมุตินะ10เซนตรงนี้เป็น5เซน อย่างเงี้ย แล้วพอเราเลื่อนเลนใช่ไหมเราเลื่อนเลนออกมาปุ๊บระยะตรงนี้จะเป็น ระยะตรงนี้จะเป็น5เซน ระยะตรงนี้มันจะเป็นอะไรครับ10เซน มันจะสลับกัน มันจะสลับกัน นะครับแล้วมันถึงจะทำให้เกิดภาพชัดบนฉาก โอเคไหมครับเนาะอ้าวงั้นเรามาช่วยกันจัดการมัน10กับ15นี้สมมุติให้ดูนะนี่ลบทิ้งนะ อ้าวเราก็มาดูรูปแรกนะครับโอเค เรามีสูตรว่าไงนะครับ s prime ส่วน s ใช่ไหม s prime ส่วน s เท่ากับ h prime ส่วน h เห็นไหมครับเรามีสูตรตัวนี้ อันนี้ใช้สูตรแบบเก่านะใช้สูตรแบบเก่า นะครับมันจะมีสูตรแบบหลักสูตรใหม่กับหลักสูตรเก่านะครับ s prime ส่วน s เท่ากับ h prime ส่วน h ถ้าใช้สูตรหลักสูตรใหม่มันจะเป็น อะไรนะลบ s prime ส่วน s เท่ากับ h prime ส่วน h เนี่ย อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ แต่ครู เขาชอบสอนทั่วไปเขาชอบสอนแบบเก่ามากกว่า นะครับแต่เก่านี่มันจะมีปัญหาตอนที่แบบไปทำ กรณีที่มันมีหลายหลายกระจกหลายเลนอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาตรงนั้นนะครับแต่นี้มันมีเลนเดียวเนาะเราก็ใช้แบบเก่าก่อนนะครับ s prime s prime s prime คืออะไร s prime คือ x s ก็คือ s นะ s prime คือ s h prime คือสูงภาพ ก็คือ2มิล h วัตถุไม่รู้ติดไว้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้อะไรครับก็จะได้เป็น x เท่ากับ 2s ส่วน h โอเคไหม เรียบร้อย อันนี้คือของรูปแรกคราวนี้มาของรูปข้างล่าง เราก็ใช้สูตรเดิม s prime ส่วน s เท่ากับ h prime ส่วน h S prime เนี่ย ต้องเท่ากับ S เดิม ก็คือ S ใช่ไหมครับ ส่วน S ตัวเนี้ย ต้องเท่ากับ x ก็คือตัวนี้ ยังงงนะยังงงนะ แล้ว h prime ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 4.5 ส่วน h เพราะฉะนั้นย้ายข้างปุ๊บได้เลยครับ x เท่ากับ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ sh หารด้วย 4.5 งงย้ายข้างไหม เห็นไหมได้อย่างงี้ ไม่งงเนาะย้ายข้างไม่งงนะ อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้น มัน x เหมือนกันไงก็จับ x มาเท่ากัน ใช่ไหม x ตัวบนได้เท่าไหร่ 2s ส่วน h และ x ตัวล่างเท่าไหร่ sh ส่วนอะไรครับ 4.5 เห็นไหม ตัด ย้ายขึ้นไปคูณ2คูณ 4.5 ได้ 9 h ย้ายขึ้นมาคูณ h คูณ h เป็น h กำลัง2 h กำลัง2เป็น 9 h เดียวเท่าไหร่ครับ h เดียวเป็น 3 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นนี่คือความสูงวัตถุ เห็นไหมครับความสูงวัตถุก็คือ3มิลลิเมตรมีคำตอบไหมมี ข้อนี้แอบยากกันเนี่ย3มิลลิเมตร <laughs> บางคนในห้องสอบเบลอตอบ3มิลลิเมตรไปกาข้อ3ไม่ใช่ ข้อ3กับ3มีคนละอันนะครับข้อนี้มันยากตรงที่มันต้องรู้ไง รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเท่ากับตรงนี้ กับไอ้ตรงเนี้ยมันเท่ากับตรงเนี้ย ได้ไหมครับเราต้องวาดรูปให้เป็นด้วยนะ วาดรูปให้เป็นด้วยวาดรูปเลนอะ ไปฝึกมานะครับวาดรูปเลนวาดยังไง เลนนูนนะครับเลนนูนเลนว่ากระจกนูนกระจกว่าต้องวาดรูปให้เป็นเรียบร้อยครับข้อ44ถือว่าสำหรับชีตนี้ข้อนี้ยากสุดละ อ้าวคราวนี้ข้อ45ข้อ15นี่น่าจะง่ายนะเนี่ยเขาบอกว่าไงอนุภาคมีมวล m ครับเคลื่อนที่ตามแกน x แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เมื่อเวลา t เท่ากับ2อนุภาคอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล และเมื่อเวลา t เท่ากับ4อนุภาคมีความเร็ว4ถ้าคาบการแกว่ง เป็น16วิ t เป็น16จงหาแอมพลิจูดการแกว่งนี้แอมพลิจูดการแกว่งก็คือตัว a ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับ คือหมายว่ามันสมมติมีแกน x ใช่ไหม แล้วมันก็จะบอกว่ามีมวล m ใช่ไหมมวล m มีมวล m แล้วเขาบอกว่ามวล m เนี่ยเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายก็คือสั่นไปสั่นมาเนี่ย สั่นไปสั่นมาเนี่ยเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบสั่นนะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยอนุภาคเนี่ยมันก็สั่นไปตามแกน x ใช่ไหมนะครับ คราวนี้เราก็เอาสมการมันมา สมการของอะไรนะสมการของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายก็คือสมการของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายก็คืออะไรนะ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกเฟส โอเคไหม x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกเฟสคุ้นไหมไม่คุ้น <laughs> ครับเขาบอกว่าอะไรนะ เราก็แทนเข้าไปใช่ไหม ที่เวลา t เป็น2เนี่ย t เป็น2เนี่ย t เป็น2เห็นไหม อนุภาคอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลตำแหน่งสมดุลคือตำแหน่งที่ x เท่ากับ0 x เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราแทนตรงนี้เป็น0เห็นไหมครับแต่คราวนี้เราต้องไปหาโอเมก้ามาก่อน ใช่ไหม โอเมก้าก็คือความถี่เชิงมุมใช่ไหม นะครับ ความถี่เชิงมุม ความถี่เชิงมุม ก็คือตัวโอเมก้าเนี่ยเท่ากับ2พายส่วนคาบครับ แต่คาบเขาให้มาเท่าไหร่นะคาบเขาให้มา16นะครับโอเมก้าเท่ากับพายส่วน8เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่สมการตำแหน่งใช่ไหมอันนี้คือเขาเรียกว่าสมการตำแหน่งของ Simple Harmonic นะครับแล้วก็แทนเงื่อนไขเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้เป็น0เท่ากับ a sin โอเมก้าคืออะไรครับพายส่วน8คูณ2บวกเฟส ย้าย a ย้าย0ไปย้าย a ไปหาร0 0หาร a ได้อะไร ก็ได้0โอเคไหมครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น sin 2ตัด8 2ตัด8ได้อะไร2ตัด8ได้4ก็เป็นพายส่วน4บวกเฟส ใช้ความรู้คณิตศาสตร์หน่อย ไซน์อะไรได้0คำตอบคือไซน์0ไซน์0นะได้0อ่ะก็เปลี่ยน0นะเป็นไซน์0ใช่ไหม โอเค ตัดใช่ไหมก็ได้0เท่ากับอะไรครับพายส่วน4บวกเฟส เพราะฉะนั้นย้ายข้างไปปุ๊บ ก็จะเป็นเฟสเท่ากับลบพายส่วน4เห็นไหมเพราะฉะนั้นมุมเฟสเริ่มต้นนะเป็นลบพายส่วน4ทันไหมครับนี่คือสมการตำแหน่งเพราะเขาให้ตำแหน่งไงตำแหน่งกับเวลามาไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเข้าสมการตำแหน่ง คราวนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเวลา t เท่ากับ4นะ ความเร็วเป็น4เราก็ต้องเอาสมการความเร็วมาสมการความเร็วคืออะไร โอเมก้า a cos โอเมก้า t บวกเฟส นะครับถามว่าที่มามันมาจากไหนก็ ทุกคน x เท่ากับอะไรนะ a sin โอเมก้า t บวกเฟสใช่ไหมใช้ความรู้คณิตศาสตร์นิดนึงแต่มันก็เป็นความรู้ฟิสิกส์ด้วยแหละคือถ้าเราต้องการหาความเร็วใช่ไหม เราก็เอา x เนี่ยมา diff diff บางคนบอกเฮ้ยยังไม่ได้เรียนเลยไม่ได้เรียนก็ดูไปก่อนนะครับเอา x นี่มา diff x คืออะไร x คือ a sin โอเมก้า t บวกเฟส ใช่ไหมถ้าทำเหมือนครูคณิตศาสตร์ก็ดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอกก่อนนะครับนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว diff ไซน์ diff ไซน์ได้ cos เห็นไหม diff ไซน์ได้ cos ในท่องมาไหม diff ไซน์ได้ cos แล้วต้องเอาไอ้ด้านหลังเนี่ย มา diff อีกรอบนึง อย่างเงี้ยครับ เอามา diff อีกรอบนึง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น a cos โอเมก้า t บวกเฟส diff โอเมก้า t d โอเมก้า t by dt ได้โอเมก้า diff เฟสเฟสไปค่าคงที่ครับ diff ได้0เพราะฉะนั้นมันจะเหลือโอเมก้า เห็นไหม diff โอเมก้า t ได้โอเมก้าเดียว ก็คือตัวนี้ diff เฟสเป็นค่าคงที่ได้0ก็ไม่ต้องมาเขียนได้0ก็ไม่ต้องมาเขียนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือสรุปว่าได้โอเมก้าตัวเดียวเอาโอเมก้ามาไว้ข้างหน้า เป็นโอเมก้า a cos โอเมก้า t บวกเฟสอันนี้คือสมการความเร็ว โอเมก้า a cos โอเมก้า t บวกเฟสเนี่ยเพื่อนบางคนเขาจำไปเลยนะเพื่อนบางคนเขาจำไปเลย นะครับว่าอ๋อถ้าสมมติ x เป็น a sin v เป็นโอเมก้า a cos เนี่ยบางคนเขาจำไปเลยนะครับ อ้าวคราวนี้เราได้สมการความเร็วแล้วนะได้สมการความเร็วแล้วแล้วเขาบอกว่าไงนะความเร็วเป็น 4ความเร็วเป็น4โอเมก้ารู้แล้วอะพายส่วน8โอเมก้าก็คืออะไรครับพายส่วน8แต่ความเร็วเป็น4เนี่ยที่เวลาเท่าไหร่เวลาเป็น4เห็นไหม นะครับ ย้ายขึ้นไปคูณ8 4 32หารด้วยอะไรครับหารด้วยพายเอาพายลงมาหาร นะครับ เท่ากับ a ใช่ไหม cos อันนี้เท่าไหร่ครับพายส่วนอะไรพายส่วน2ใช่ไหมบวกเฟสเฟสเพิ่งได้มาไงเฟสคือลบพายส่วน4เห็นไหมเนี่ยเฟสอยู่ข้างล่างในลบพายส่วน4ทุกคน บวกลบพายส่วน4บวกลบนี่ก็คือลบใช่ไหมบวกกับลบเจอกันก็คือลบ ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น พายส่วน2ลบพายส่วน4ได้พายส่วน4บางคนว่า ท้อแท้แล้ว <laughs> ท้อแท้แล้วยากจังเลยข้อนี้คณิตศาสตร์ต้องแข็งแรงจริงเนาะคณิตศาสตร์ต้องแข็งแรงเนาะ นะครับ อ้าวคอสพายส่วน4ได้อะไร คอสพายส่วน4เท่ากับรูท2ส่วน2หรือ1ส่วนรูท2ก็ได้ เพราะฉะนั้นได้ทั้งคู่นะงั้นเขียนเป็นคอสพายส่วน4ได้1ส่วนรูท2เอาตัวหลังก็แล้วกัน มันจะได้เลขมันจะได้สวยหน่อย คือรูท2ส่วน2นี่มันมีข้างบนข้างล่างมันดูไม่สวย อันนี้ย้ายขึ้นไปคูณตึ้งเพราะฉะนั้น a คืออะไรครับ32รูท2ส่วนด้วยพาย นะครับ32ส่วน root 32 root 2ส่วนด้วยพายมีไหมมีคำตอบไหม32 root 2ส่วนด้วยพายตอบข้อ3นี่ก็คือแอมพลิจูดของการแกว่ง บางคนบอกว่าไหนว่าข้อที่แล้วยากสุดไง <laughs> ข้อนี้ดูยากยากกว่าอีกเป็นคณิตศาสตร์แบบโอ้โหอะไรเงี้ยนะครับข้อนี้บอกตามตรงเลยคือมีคนมาถามข้อนี้ในกลุ่มฟิสิกส์มัธยม นะครับแล้วเขาแก้ไม่ออก ประเด็นที่มันแก้ไม่ออกคือโจทย์มันผิด โจทย์มันมาผิดนะครับคือโจทย์ที่เขาเอามาถามเนี่ยค่ามันเป็น10ซึ่งค่ามันเป็น10อะแก้ให้ตายก็ไม่ออก นะครับ จริงๆอะโจทย์มันคือ16เนี่ยจะไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขารู้หรือเปล่าว่าโจทย์ผิดแต่คอมเมนต์ไปแล้วนะครับคอมเมนต์เขาไปแล้วว่าโจทย์เขาผิด นะครับ เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่ถูกแล้วก็เฉลยที่ถูกนะครับเป็นไงบ้างครับ3ข้อวันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับถ้าชอบมาฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครูพิโลด้วยนะครับโอเคไว้เจอกัน EP 16ครับสวัสดีครับ